คลื่นยักษ์ที่ทำลายทุกอย่างในพริบตาสึนามิไหนรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ มาดู ห้า อันดับรับรองสะพรึง ลำดับที่ ห้า สึนามิซันริคุ ญี่ปุ่น หนึ่งแปดเก้าหก คลื่นสูง สามสิบแปด เมตร ฆ่า สองหมื่นสองพัน ชีวิต ทำลายบ้านเรือนนับหมื่น ลำดับที่ สี่ สึนามิกรากาตัว อินโดนีเซีย หนึ่งแปดแปดสาม เคลื่อนจากภูเขาไฟระเบิด สูง สามสิบเจ็ด เมตร ฆ่ากว่า สามหมื่นหกพัน คน ลำดับที่ สาม สึนามิลิสบอน โปรตุเกส หนึ่งเจ็ดห้าห้า คลื่นสูง สามสิบ เมตร ถล่มยุโรปและแอฟริกา ฆ่าชีวิตถึง หกหมื่น คน ลำดับที่ สอง สึนามิวาลเดเวีย ชิลี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เกิดจากแผ่นดินไหว เก้าจุดห้า คลื่นสูง ยี่สิบห้า เมตร ฆ่ากว่า หกพัน คน ลำดับที่ หนึ่ง สึนามิอินเดียโอเชียน สองพันสี่ คลื่นสูง ห้าสิบ เมตร ฆ่า สองแสนสามหมื่น ชีวิตใน สิบสี่ ประเทศ รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ คุณคิดว่าสึนามิครั้งไหนน่ากลัวสุด คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย